ใหญ่มากเลยค่ะนี่
เอ้ย
ทีมงานปอกโพชัยครับ
ค่ะฝีมือไพรวันภักดิหารนะคะกำมลาใสค่ะ
โอ้ยปลา
ป๊อกโพชัยครับทีมงาน
ปอกอีหลีครับปอกอีหลี ได้แล้วเนาะครับได้แล้วเนาะหนัก
เอ้ย
60 กว่าครับ
ประมาณ
ครับ
นี่ละเอานี่ละ
อันนี้ละมันใหญ่
เอานี่ละ
เอ้ย
60น่าจะ60ขึ้นอยู่ครับ คิดว่านะครับ60บวกอยู่
ได้60อยู่จ้า เอาหัวมันกันหนัก ป๋าวันของเรานะคะวันนี้ ลากของใหญ่
ก็เห็นนี่แหละ
สุดใหญ่อีหลี
มาอยู่นี่10 กว่าปีเขาก็เห็นนี่แหละ
ใหญ่ค่ะ
โอ้อันนี้ปลากดข้างนะครับ ตัวลายนะครับ กดข้างนะครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับ
นี่ค่ะ
กดข้างนะครับนี่
โอ้นี่กดข้าง กดข้างไงวะ
<laughs> กดข้าง สายพันธุ์ใหม่
อ๋อใหญ่ค่ะ รางวัลปลาใหญ่ที่หนึ่งได้เท่าไหร่ก็ค่ะ
เอามัดไปหางจับเชือกจับเชือกจับเชือกเขียวออกแล้ว
1,000
นาสิตัวนี้แล้วได้เนี่ย
ตัวใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังห้องบัตร
ไปย้อไปสร้างย้อสองคนเรื่องสีใดเนี่ย
ไปพ่อ60บ่
น่าจะ 60 กว่า
เอ้ย
นี่บักไงโอ้หมดแดงโอ้จะปล่อยดีเลยวะ
ระวังหมดแดงเด้อไปหมุนลงมา
ระวังเด้อระวังเด้อเอาเสือก ก่อน เดี๋ยวรอก่อน จับไปแนวไปอีกนะ
เอ้ย
จับน้ำกันเนื้อเสีย
ตัวใหญ่ไหม
เล่นได้กินบาท ขาย เอาไปสั่งครับเดี๋ยวไปสั่งครับ
เดี๋ยวคุณไปสั่งค่ะ
สั่งแล้วมันเอาขึ้นแล้วเอาผูกไว้นี่เลย